ถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสัก10คะแนนนะคะพี่วิทยาศักดิ์ให้ดีบูนเท่าไหร่ดีคะ
ให้100 คะแนนเลย
โอ้โหมี10ให้100นะคะแล้วก่อนทานนะคะพี่วิทยาศักดิ์อะปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดแต่เข่า
ปวดเข่าใช่ไหมคะค่ะปวดทั้งสองข้างไหมคะหรือว่าแค่ข้างเดียว
ครับครับครับ ข้างเดียวครับ
ข้างเดียวด้านซ้ายนะคะปวดยังไงคะเห็นบอกว่าเคยได้แบบรับอุบัติเหตุรถชนใช่ไหม
ครับครับครับ ครับครับตอนเกิดอุบัติเหตุเป็นอย่างเงี้ยขี่มอไซค์ซ้อนกันมา3 คันใช่ไหม
ค่ะ
ก็รถจะเลี้ยว
ค่ะ
ทีนี้มอไซค์มาก็ปึ้งเลย
อ๋อค่ะ
ปึ้งมาเสร็จก็ลอยเลยผมลอยเลยผมอยู่ตรงกลางไงลอยปุ๊บ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยไอ้หัวเข่านะมันกระแทกกับปูนอย่างเงี้ย
อ๋อหัวเข่ากระแทกกับปูนค่ะแต่ไม่หักใช่ไหม
ตึก ครับ แต่ไม่แตกไม่หักนะ
อ๋อค่ะแต่มีอาการตั้งแต่วันนั้นมาคือเจ็บมาตลอด
เอาเอ็กซเรย์ด้วย ถูกถูกถูก
เจ็บมาตลอดแล้วก็ไม่ได้รักษาอะไรก็ทนเจ็บอยู่อย่างนั้นค่ะ
ครับครับ ก็ไปบีบไปนวดแค่3 ครั้งนะผมบอกว่า
อ๋อไปบีบไปนวดนะคะแล้วบีบนวดเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ครับ ไม่ มันไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้นนะทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานดีบูนล่ะคะ
เพราะว่าเห็นไปสัมภาษณ์อยู่ไอ้ YouTube อ่ะก็บอกว่าเออดีขึ้นผมก็เลยโทรไปเลย
อืม ค่ะ อ๋อค่ะก็เห็นว่าหลายๆเคสเขากินแล้วดีขึ้นใช่ไหมก็เลยแบบมั่นใจแล้วหลังจากที่ได้ทานนะคะพี่วิทยาศักดิ์ดีขึ้นอย่างที่เขาพูดกันไหมคะ
ครับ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  ครับ ครับดีขึ้นครับดีขึ้นครับครับครับ
ดีขึ้นเนาะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะมันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่
อืประมาณซองที่สองอ่ะ
ซองที่2เท่านั้นเองนะคะหมายถึงว่าวันที่2ก็ดีขึ้นแล้วนะก็คือหลังจากที่เราได้ทานเนี่ยอาการปวดหายไปไหมคะ
ครับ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  ครับครับ ครับหายไป
หายไปเลยเราสัมผัสตั้งแต่2ซองแรกนะคะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วใช่ไหมคะจากที่เราเคยเดินเจ็บทรมานเนาะเดินตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวด
ครับครับครับ ครับครับ ครับ ครับไม่ปวดแล้วเนี่ยไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว
ไม่เจ็บไม่ปวดเนาะ โอเคค่ะ
ครับครับ